ผู้ป่วยอัมพฤกษ์ที่เดินแล้วเข่าแอ่นเดินโคลงเคลงอยากดีขึ้นต้องทำตามนี้ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดบันทึกให้ด้วยนะคะ แล้วสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากทำกายภาพบำบัดกับเรา ตอนนี้เรามีให้บริการทำกายภาพบำบัดถึงที่บ้านแล้วนะคะ ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลค่ะ ถ้าสนใจนะคะ สามารถติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ เข่าแอ่นเป็นยังไงนะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ แอ่นไปทางด้านหลังนะคะ ซึ่งปัญหาที่ตามมานะคะ จะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยเดินได้ไม่มั่นคงนะคะ วิธีแก้เข่าแอ่นง่าย ๆนะคะ ก็คือให้เราค่อยๆ squat ค่ะ แต่จะเป็นการ squat เล็ก ๆนะคะ โดยการพยายามจับนะคะ สิ่งของที่มั่นคงเนาะ จากนั้นนะคะ ให้เราค่อยๆ ย่อตัวลงไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็ยืดขึ้นมา จังหวะที่ยืดขึ้นนะคะ ให้เกร็งกล้ามเนื้อเข่าไว้นะคะ อย่าให้เข่าแอ่นแบบนี้เด็ดขาดค่ะ ย่อลง ยืดตัวขึ้นนะคะ หลังตรงๆ ย่อลงค่ะ เกร็งกล้ามเนื้อหน้าขาไว้นะคะ เกร็งเข่าเราไว้เลย อย่าให้เข่าแอ่นเด็ดขาดทำสักประมาณ 10-15 ครั้งนะคะทำทั้งหมด 3-5 รอบค่ะ แล้วสำหรับใครนะคะที่มีคำถามหรือมีข้อสงสัยตรงไหน สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมีนักกายภาพบำบัดไปตอบค่ะ